สวัสดีค่ะ น้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้การแสดงสดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีขึ้นที่วิทโก้โคราช ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาดูและบันทึกภาพสวยๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงครับ เรามาชมการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงกันยาวๆเลยครับ เชิญชมครับ และก็อย่าลืมนะครับ ก่อนชมคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
ดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จั่งพำเก็บบุญ ม.3 อยากนำสิ่งใจที่มี บอกกับความฝัน พร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อกับพ่อผัวเอา ดีใจต้องยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่ฮู้ว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ที่เรียนร้องเรียนฟ้อนกอดลำ เพิ่นว่าลำเทื่อนี้ FC นำเขา สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชทุกคนค่ะ ขอเสียงทีมงานขอบตาดำนะคะ
นครราชสีมาก็รู้
อนุบอกผิดเหรอ ร้องได้ซอยกันร้องนะคะเด้อ หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพอเพื่อสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา กราบลงตักลงเปล่าให้ใส่เชียร์ลาสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน
กับซิงเกิลแรกในชีวิตหอบฝันมาหลังฮ้าน
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังคาน เหมือนฟ้าบันดาล หาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ วันนี้ขออภัยนะคะเด้อเสียงอาจสิบ่เต็มที่เนาะค่ะวันนี้เป็นหวัดพี่น้อง
ซิงเกิลแรกนะครับฝากไปกับพี่กับน้องเอาไปกรุงเทพไประยองไปเจอฝนแน่เจอฝุ่นเจอแดดน้ำ
ค่ะ
เสียงผู้ขาเสียงลูกสาวก็ไปเครื่องหนึ่งเด้อกำลังฝากรถทัวร์นำมาอยู่ว่าสั่นว่า
ว่า
ฮะ
วังหันออกมาย่างมั่นใจเลย
ค่ะ
ว่าจังได
หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังงานสวัสดีพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช
โอ้
รอบก่อนรอบนี้ว่าได้ว่า
ย
รอบนี้กะว่าคือเก่า
อีหลาว่าเกี่ยว
เออ
แม่น
ว่าได้มาอยู่เอานครราชสีมาตัวลูก
ไหน
นครราชสีมา ธรรมดา
เอาโอเมน
ค่ะ
มันกสิว่า
บอกมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
มันขึ้นแล้วว่านครศรีธรรมราชน่ะถึงละ
เจ้
เออมันมีจังหวัดเดียวนะ มึงอย่ามันล่ำได้ลูกระเบิดตรงนี้เนาะข่อย
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมลูกสาวหลาผู้นี้เนาะนะครับซอยอยู่ซอยสู้ซอยหนุนเมื่อคืนนี้กัน ไอพี่น้องเนาะนะครับตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้นั่นปันใดธรรมดาฝุ่นลูกหละมันยังได้ยังมา
ค่ะ
เอาบนนี้มีเนี่ยมาแจก
กระเป๋า
เอาจะได้สิคู่กันก็มาหน่อยแท้
เฮ็ดจังอันเนาะ
เอากะสิแจกให้มันถูกคุณติเนาะ
เฮ็ดจังไดจะสิคบกัน
ใบละเท่าไหร่เอาใบละพันซะเอาสั
โอ้
<laughs>
ย
กติกาง่ายๆซะเอา
โอ้ย
พญายุทธกระดาษจะมาใบละพันจะได้ซื้อมา 1,400 พุ่นน่ะ
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้ออันโยนดีกว่ามันจะสิแฟร์กัน
จ้า
เออมันจังสิ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตเด้ อ ขออนุญาตนะคะ
โอ้ย
โอ้ยตกโทรศัพท์ตก
ขอโทษนะคะ
ฮะ
โอ้ยหนูอยากแจกเบิร์ดอยู่เนี่ยค่ะแต่ว่างบมัน <laughs> ซ้ำนี่
หน่อย
อามาบัดนี้คอยสิแจกเอาวะ
ว้าย โหดพวกพระเจ้ากระได
ไม่
อ่ะบ่อย่าเว้าเอียงกันหลายนะครับฝากติดตามผลงานลูกสาวหลาน
เห็นยากกัน
ค่ะ
เด้อว่าสิเป็นงานสุดจุดแรกเนาะนะครับพอฝันมาลังหานหรือสิตามมาด้วยงานเพลงเลือกเขาสาอาย
ค่ะ
cover เพลงของโบโจนำ
จ้า
จบแบบบ่เทค่ะ
จบแบบบ่ทีลองเบิ่งได้จะหน่อยบ่คือเสียงบ่อยู่ เสียงมาหอดไป
ได้ไหม
เดี๋ยวมันควมหอดปากซ่องแล้วล่ะ
นั่นเห็นว่าอาจารย์สุทินส่งมาให้แล้วบัดทีนี้
มืออายกินดองสิไปห้องสิงานมาผู้ชายนะนั้นเคยทำให้เสียใจเคยตัวเคยต้องเคยแอบไปมีผู้ไว้เคยเป็นคนละใจ
เอาละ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 
หัก
โอ้ยหน่อยก็สิหน่อยให้พูดเนาะ
ขออนุญาตมันไป นะ นั่นอยู่
เมื่อไอ้กินดองน้องสีเข้าผ้าควน
อยาก เอาคือบ่ลองคือปลูกลูกลอง
เอาใจสั่น
ว้า ที่ทำหมู
ขอบคุณพี่น้องและฝากซิงเกิลใหม่ งานเพลงกับพ่อกับลูกเพิ่นเป็นตะมุตะมิเป็นตาฮักตาหักกับงานเพลงนี้
ค่ะ
เพลงใดล่ะพ่อ
เอ้านึกเขาให้พ่อแน่ดิ
คือว่าจังหนึ่งสแตกเองนะเนี่ย
พ่อบอกว่าอย่าเล่นหลายติ๊กต็อกนะอย่าเล่นหลาย
หาใส่คนเห็นอย่าง
อย่าสมมติแต่เล่นหลายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแนะนำอาบแน่ซะเด้นี่
โอ้ก็เลยว่า
อาบแม่น้ำน่ะ
อาบยังค่ะโอ้ยจะเป็นออกซื้อได้
อาสร้างว่าความสุขนะครับกับงานเพลงหอบฝันมาหลังหาน
ค่ะ
จ้า
และกับผลงานเพลงนี้นะครับที่เฮ็ดในสาวน้อยผู้นี้ขึ้นมายืนบนเวทีมองนี้กับงานกำลังที่มีชื่อว่า
เพลงไหน
ฮักล่าที่ผาแต้มค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ
แสงตะเบ็นจ่า
เอาใจคุณแม่ดานาไปที่ก่อนกันละกันค่ะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาโลกเอา รักเมื่อไม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามา ยืนแอกท่าถ่ายรูปบ้านแววน้องลอยหัวใจ ย่านบ่เหลือแนวงานอายนัดมา หาเต็มบอกลา หา กัน อย่าย้อนฟอนซอยกันค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อาทิตย์ขึ้นก่อนไกลในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตา แสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงเทมาของเจียมเมื่อนี้คนรักลา ยืนทั้งผาเพิ่นแหงลาลอย มีไหมจอยบ่สมรอของหาคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิหาจากภาพเขียนสีบ่ลบห้องหอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ทา ยืนหอยท่าไปคือหินผาแสงขึ้นน้ำเด่นเห็นแนวปวดร้าวมันเจ้าในใจนัดน้องไม่มีไม่พ้นแข็งเอิ้นว่าแฟนบ้านกันนังลาคนมาทางน้ำตาย้อยหลังหาหวังที่ลมผสมน้องหาแพง ตะวันแดงโบราณแอมสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักหายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มหา เห็นไหมมักหาง่ายแท้นอใจชายหมดความหมายคือหมอกถึกแสง ความหักอ่อนแหงมันลาลอยทางใจ ภาพเขียนสี3,000 ปีบ่เลือนหาย แต่คนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปบอกคิ้วโค้งกันเอาไทยน้ำตาไหลพังยาวยาวเจ้าพี่น้องเจ้า ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงล้านความคิดถึงก็ดึงอายผู้อยู่ถึงหูมันเปิดเจ้าเจ้าหนาวหอซึมกันเป็นคนกอดกันและให้โลกเพิ่นหูยืนเคียงคู่แซ่บปีบันช้ำใจจะดำช่างทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย เด้อ ไปกันต่อในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะ สายหมออยู่ใส่สายหมอ ขอบพระคุณทีมด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณมาลัยจากพี่อินเข่ากระแสด้วยก็แล้วกันค่ะ
น้ำตาหล่นบนที่น อนค่ะ เออเออ
ขอบคุณค่ะ น้ำตาหล่นบนขอบเตียงที่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม เป็นใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้หัวใจซ่อนเร้นเป็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันชักเตือนให้สมองร้องไห้ในห้องเป็นอาทิตย์ เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันไหล ไปทวินเขาจาง น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเฮาบ่สวยเขานั้นหันเบื่อ เกิดมาจนบ่มีผู้เสือถือสันผู้ดี รับกับปีมองมนทนผมชมความรักชั่วข้าวไว้จอยหายใจแล้วซ้ำคนตัวเก่งมาด้วยอย่างเจงใจบุญบุญมี เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยลวงปักใจตามพี่ไปดักรอยฝากหวังรักถึงฉันก็จะคอยพี่จ้าอย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรม มาถึงต้องละนั่งทนเอาไว้ถึงต้องละนั่งทนเอาไว้หากไผนักก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายก็รักเขาจริงยิงจีเดียวบ่ใกล้คือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่รักก็รักพี่ยึดไปแค่เขาคนอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสายซื่อน้ำตาไหลและได้บ่สู้เมื่อเต็มห้องและที่นอนกันอ่อนๆอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอลงเจ้า ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยลวงปักใจตามที่ไปดักรอยฝากหวังรักถึงช้างก็จะคอยพี่จ๊ะอย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรม ถึงต้องละนั่งทนเอาไว้ถึงต้องละนั่งทนเอาไว้หากไผนักก็บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายขอรักความจริงยิงจีเดียวบ่ใกล้คือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่ยึดไปแค่เขาคนอกตรงแสนเศร้าอดทนมาด้วยสายซื่อน้ำตาไหลและในบ่อนสู่เมื่อเต็มห้องและที่นอนกันอ่อนๆอกหักรักพี่ทนมาเป็นปี พอลงเจ้า ช่วงนี้ขออนุญาตแนะนำเนื้อแนะนำตัวเป็นทางการกันแล้วกันค่ะ เดี๋ยวไป ลุกขึ้นย้อนๆหัวใจกันเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณทีมด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ มือ10 นิ้วรัตนาพรขออ่อนวานแฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจว่างฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหารัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แม่จ้าอย่าลืมแม่ห่างไกลเป็นหมอลำใด ลำได้บ่ผู้สอนบ่ได้มินอาจารย์ตำนาครินทร์ผู้เขียนก่อนลำสิ่งหันสอนห้องดอกใส่แขนส่งมาแม่นได้เรียนอ้อดอกทั้งศิลป์จังได้ลำหากินส่งเรียนเจ้าของได้ ศิษย์ยังไหวคุณครูผู้อยู่ทรงศิษย์ยังไหวคุณครูผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใต้ผู้ซอยแยงคือเห็นแจกเปิดทางคนที่มัวมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพอประคองของบ่ได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนบางคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะเป็นสิ่งบูชา อาชีพหมอลำจะเป็นสิ่งบูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาคำลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่เลือนลางขอแค่ข้างก็ใจแฟนทุกทีขอแค่ข้างก็ใจแฟนทุกทีที่มาชมมือนี้ มือนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองรางวัลใหญ่มาถึงถูกทำหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนะไปมาก่อนให้เงินทองดอกมา ไปมาก่อนให้เงินทองดอกมาผู้พันนั้นก็ให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่มือรวยเสมอให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนอีสานขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวดอกคำพาเด้อลุงป้าจะภาพใหญ่อย่าลืมลงขอให้หนูยัง โอ้ ตั้งใจแฟนบ่มีสิทธิ์
หนึ่งเขาให้พอแน่หนึ่งเขาให้พอแน่ มือเป็นเวลาคอยบ่เห็นสากอย่างลูกสาวเอาแต่นั่งเลือดเบิ่งแต่ติ๊กตอกใส่ไปหนึ่งเขาก็ตอบว่าสิหนึ่งดอกจังมันอยากแส่ตอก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 ลูกสาวฉีกลาด เฮ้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 
วัยรุ่นยุคใหม่ต้องตามสมัยให้ทันเกาะกระแสได้วันตามฟีติ๊กตอกอีพ่อบ่เข้าใจวัยรุ่นยุคนี้ดอกมีแต่สาวบักกอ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 กเข้าใจไหมลูก
คอยสูนแค่ดี อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอหลายๆหนึ่งเขาให้พ่อถอน
ว่าที่ดาวติ๊กตอกขอเวลาสากอนอีพ่ออย่าใจร้อนขอสัก5 นาที
ไปหนึ่งเขาสากรแล้วจะมานอนเห็นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้สิปิดไวไฟถ้ายังบอกไปสักทีคุณลูกสาวตัวดี ไปหนึ่งเขาทำแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่นติ๊กตอกบ่แม่นแค่เล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันเพื่อติ๊กตอกสานฝันสักวันเราจะ สบายลูกอัดคลิปนี้จนเสร็จตอนใด แล้วลูกสิไป หนึ่งเขาให้พอ
เฮ้เฮ้เฮ้
เด้อ
เด็กหน่อยซื้อมือนี่บอกว่าคอยฟังความไปไหนพี่น้อง ยากแต่น้ำโซเชียล ยากแต่น้ำเฟซบุ๊กยากแต่น้ำติ๊กต็อกเฮ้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  ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับหนึ่งเขาให้พอแน่ คอยสูนแท้เด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอหลายๆหนึ่งเขาให้พ่อทอน
ว่าที่ดาวติ๊กตอกขอเวลาสากอนอีพ่ออย่าใจร้อนขอสัก5 นาที
ไปดึงเขาสากรแล้วจะมานอนเป็นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้สิปิดไวไฟแต่ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวตัวดี ไปหนึ่งเขาทำแม่
พ่อเอ๋ ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างสรรค์ ที่เล่นติ๊กต็อกบ่แม่นแค่เล่นไปวันๆ อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดัน เพื่อติ๊กต็อกสานฝันสักวันเราจะสบาย ลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนใด แล้วลูกสิไป นึ่งข้าวให้พ่อเด้อ จ้าพี่น้องจ้า
เอาไปจับไปจับไปจับไปเอาจับไปจับไปจับไป ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับพี่น้องครับแฟนๆโคราช มีความสุขมากมายนะครับคืนนี้ครับ ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง มื้อนี้อยู่นำกันจนวินาทีสุดท้ายครับ ตี 5 ครับพี่น้องครับ ส่งให้บุญกฐินบุญผะเหวด
คลิปนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะชมกันจุใจเต็มอิ่มนะครับ ก็ชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วัฒนธรรมเลื่อนล้นหลายล้วนมาดามี สาวน้อยงามเมื่อนี้คงยามมีมาเสพเสง บรรเลงงานบันเทิงเก่าเกินฟังอยู่หน้าฮ้าน ของโบราณฮีตเก่ามาซอยกันเด้อสืบต่อพี่น้องเอ๋ย ม่วนใส่กันมื้อนี้ฉลองเข้าแม่นใส่งาน